สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเหรียญพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร มาให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ ด้านหน้าจะเขียนว่าเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนะคะ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ลงบันทึกไว้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าสองหนึ่ง เนาะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่นะคะ เหรียญเก่ามาก อันนี้พ่อเขาก็เก็บไว้อีกอะค่ะ นี่ สวยนะคะ นะ อ่ะ ซูมกันดูชัดๆเลย นี่ค่ะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ